เรื่องบัญชีม้านี่หนักกว่าที่คิดนะ ใครมีเงินหมงเงินหมุนอะไรต่างๆดำเนินการธุรกิจต้องใช้เงินวันต่อวันเนี่ย โดนอายัดบัญชีทีเดียวเรียบร้อยเลย คือตอนนี้ประชาชนกำลังใช้ชีวิตกันลำบากมากขึ้นเลยนะ คือคนเริ่มทยอยถอนเงินแล้วก็เก็บเงินเอาไว้เป็นเงินสดกับตัวเองแล้ว เพราะเขาไม่รู้ว่าเนี่ยลูกค้าที่เดินมากินข้าวเขาเสร็จแล้วทำการสแกนจ่าย หรือว่าเป็นยอดเงินเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่เนี่ย ลูกค้าที่เดินมาคนนั้นอาจจะเป็นคลัสเตอร์ได้ความหมายคือเขาอาจจะไปเกี่ยวโยงกับแปดแปดแปดหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับเว็บอะไรต่างๆที่มีผลพวงมากับเรื่องของบัญชีม้าหรืออาจจะไปเปิดบัญชีแล้วทำการที่จะขายบัญชีกับคนอื่นไปแล้วก็ตัวเองก็กลายเป็นว่าเป็นบัญชีม้า ทีนี้กลายเป็นผลพวงพ่วงเข้าไปกับบุคคลภายนอกความหมายคือถ้าเกิดเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยหรือถ้าเอาง่ายๆเลยเนี่ยไลน์ดงไรเดอร์ไลน์มงไลน์แมนอย่างเงี้ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาด้วยแต่ลูกค้าทำการโอนจ่ายให้ คำถามคือแล้วจะเป็นยังไงอะ ถ้าเกิดว่าในกรณีโดนอายัดบัญชีเจ็ดวันขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยเงินเติมน้ำมันก็ไม่มีเงินให้ลูกเมียก็ไม่มีเมียจะต้องเอาเงินให้กับลูกไปกินข้าวที่โรงเรียนก็ไม่มีภายในเจ็ดวันถามว่าอย่างนี้เนี่ยประชาชนเกิดความเดือดร้อนมากขึ้นไหมอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ภาครัฐจะต้องออกมาให้ความชัดเจนกับประชาชนว่ามีดุลพินิจยังไงในการที่จะอายัดบัญชี
กระเป๋าคอคิโอ กระเป๋าสำหรับคนมุ่งมั่นมีด้วยกัน สอง สีด้วยกันคือสีดำและสีน้ำตาล ทำด้วยหนังไมโครไฟเบอร์ ช่วยในการกันน้ำรอยขีดข่วนและเชื้อรา ช่วยเพิ่มความมั่นใจกับคุณ